ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิปเราประมาณท้ายคลิปนะ เรามีแจกเกมนี้ฟรีด้วยครับ ก็คือ Borderlands 3 ครับ แจกฟรีแล้วก็เป็นถาวรด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ โอเค มาเริ่มก่อนที่ เกมกันดีกว่าครับ Borderlands 3 ครับ เป็นเกมน่าจะเป็นคล้ายๆ FPS นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่น แต่ว่า มันคงเป็นเกมดีแหละ ถ้าใครยังสเปคไม่ถึงหรือว่าอะไรไม่ถึงก็ เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ อย่างว่าอะไรเดี๋ยวเราจะไปแจกกันแล้วก็ใครที่คิดว่าจะเล่น ผมก็คิดว่าจะเล่นเหมือนกันนะ ถ้าโอเค ถ้าผมสะดวกที่จะเล่นแล้วนะครับ ก็เป็นเกมมันเป็นคล้ายๆ FPS แหละเนาะ ก็จะมีฮีโร่ต่างๆนะครับ ก็จะมีให้เป็นมากมาย แต่ละตัวก็มีแบบความสามารถที่แตกต่างกันประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยครับ ภาพก็จะเป็นภาพคล้ายๆเป็นแบบ comic หรือเปล่าคล้ายๆนะครับ เป็นตัวการ์ตูนนะครับตัวกระปุกการ์ตูนเป็นแบบลายเส้น มันจะมีลายเส้นเข้มๆครับ เป็นเหมือนภาพวาดการ์ตูน comic นะครับ แล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร มีจุดที่มันมีเนี่ย คล้ายๆมันจะเป็นเหมือน comic เนาะภาษา comic มันก็จะเป็นคล้ายๆเป็นลายเส้นการ์ตูนที่แบบ หน้าเหมือนคนน่ะ เป็นสัดส่วนที่เหมือนคนอะไรประมาณนี้ นี่ก็คืออาวุธเลยคร่าวๆนะครับ เนี่ยภาพมันจะเป็นออกสวยๆนะ ผมว่ามันไม่ใช่เป็นแบบ เป็นเมืองจริงอ่ะ เป็นแบบ นั่นแหละ มันเป็นคล้ายๆภาพวาดอ่ะ โอเคครับแต่ว่ามันเป็นเกมเนาะ ก็จะมีนี่3แบบนะครับก็มีแบบ standard แล้วแบบ standard edition นี่เดี๋ยวเราจะมีลิงก์แจกฟรีให้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ Super Edition แล้วก็มี Ultimate Edition นะครับ ก็ไปหาดูก็ได้ โอเค พร้อมแล้วไปรับเกมกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณก็สวัสดีกันทุกคนต้อนรับเข้าสู่เอ็นอะไรกันครับก็มาถึงช่วงนะครับ เกมดีเกมแท้เกมแจกฟรีกันในโลกอีกแล้วนะครับ โอเค วันนี้เราอยู่กับเกมอย่างที่บอกไปนะครับ Borderlands 3 นะครับหรือ Borderlands 3 นั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่โอ้โห ได้รับความนิยมอยู่นะ อยู่มากด้วย แล้วที่สำคัญครับวันนี้ Epic Game แจกฟรีให้เรารับกันนะครับ งั้นก็ไปรับกันเลยครับ อย่าลืมนะครับ มีกำหนดถึงวันที่ 26 พฤษภานะเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหลือ 1 สัปดาห์นะครับ 1 สัปดาห์หลังจากคลิปนี้นะครับ ออกไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่จะรับ กันไปนะครับ ขั้นตอนเป็นยังไงไปรับนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Epic Game ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราลงชื่อเขาใช้แพลตฟอร์มของเขานะครับ โอเคครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เราก็แตะเข้าไปที่นี่ครับ รูป Borderlands 3 ครับ ก็จะแสดงคำแนะนำบอกว่าวิดีโอนี้มีเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ โอเค ก็เขาบอกว่าเหมาะนะครับ ไม่ได้หมายความว่า ห้าม นะครับ ก็อาจจะรับความแนะนำนะครับ โอเคครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ย่อย่อย่อดูจากคะแนนนะครับเขาเคลมได้ว่าคะแนนนี้สุดยอดมากนะครับ จากที่เราดูไปเรียบร้อยนะ โอเคครับ นี่ครับเกมหลักครับ เกมหลักลบทันทีครับลบ 10%ก็คือลดฟรีนั่นเองครับ จากราคา 1,490 บาทนะครับ ลดถึงแล้วก็คือฟรีถึงนี้ถึง2ทุ่มวันที่ 26 แค่นั้นนะครับ ก็ประมาณ 1 สัปดาห์ โอเค เดี๋ยวรับได้จริงไหมนะครับ เราลองไปกด download กันเลยนะครับ โอเค ก็จะมีขึ้นมาในนี่ นอกจากนั้นยังมีคูปองด้วยนะ เมื่อกี้มีคูปองขึ้นมาแจกด้วยนะครับ หลังจากที่ซื้อไปมันเป็นการซื้อนะครับ มันไม่ใช่แบบให้เกมฟรีแล้ว add เข้าไปอยู่ในบัญชีเขาเนี่ยมันเป็นการซื้อเกมนะครับ ซื้อแบบราคา0 บาทนั่นเอง โอเค ก็จะขึ้นมาเป็น library เราไปเช็ค library กันครับ โอเคครับ จากการค้นหาผมก็พบว่านี่ไงมันอยู่นี่แล้วนะครับ Borderlands 3 นั่นเองก็โอ้โห นะเห็นไหมแล้วจากนั้นเมื่อคุณได้แล้วคุณก็กดติดตั้งเลือก path ตามใจชอบได้เลยนะครับ เนี่ยผมจะลองติดตั้งให้ดูบอกแล้วว่ามันติดตั้งได้โอเคนะ เดี๋ยวลองติดตั้งให้ดูแล้วกันนะครับ จังหวะนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขการให้ รับบริการนะครับ ถ้าเราปิดออกไปก็จะเข้าเกมไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องกดแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขซะนะครับ ก็อ่านบ้างก็ดีเหมือนกันครับ แล้วก็ path ที่ติดตั้งเกมก็เลือกไปนะครับ ว่าต้องการให้ที่ไหน ผมจะเลือก path ใหม่นะ โอเคครับ เมื่อได้ path ที่ต้องการแล้วก็กดติดตั้งไปนะครับ โอเค มันก็จะเริ่มทำการติดตั้งมันจะมีคำเตือนมาบอกว่า ติดตั้งไม่สำเร็จ โอ้โหครับ พยายาม <laughs> พื้นที่ว่างนะครับ เป็นเรื่องของการเรื่องในใดก็คือหมายเหตุการถอนการติดตั้งและการติดตั้งใหม่จะใช้พื้นที่น้อยลงนะครับ มีพื้นที่ว่างไม่เพียงพอ โอ้โหนะครับ ต้องมีพื้นที่100จิกนะครับ101จิกะไบต์นะครับ ถึงจะใช้งานได้ครับ ตอนนี้ เราพร้อมใช้งานอยู่แค่ 54 จิกนะครับ คุณต้องเพิ่มพื้นที่ว่างอีกเท่าไหร่ 40 กว่าจิกอะ47 จิกนะครับ ก็จึงจะสามารถติดตั้งได้นะครับ โอเค ก็ตรงนี้ผมไม่สามารถที่จะติดตั้งให้ได้จริงๆนะครับ แล้วก็ อาจจะไม่เล่น <laughs> เพราะว่ามันใช้ตั้ง 100 จิกะไบต์อ่ะ ก็ เตรียมพื้นที่นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ เกมหน้าเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรแจกไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาติดตามแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในการ ติดตามเกมหน้านะครับ ว่าจะเป็นเกมอะไรที่แจกฟรีนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ